แต่ว่าอยากให้รู้ค่ะว่าทุกการแข่งขันเนี่ยย่อมมีดราม่าเรามีวิธีจัดการกับดราม่าแล้วก็จัดการกับตัวเองยังไงบ้างคะกับดราม่าที่เกิดขึ้นต่าง
ในส่วนตัวอุ้มแล้วนะคะ อุ้มมองว่าการจัดการมันคือการจัดการความรู้สึกของตัวเอง โฟกัสที่ goal เราว่าเฮ้ยเราอยากจะได้อะไรนะ เราอยากจะทำอะไรนะ เราโฟกัสตรงนั้นแล้วก็ตัดไอ้สิ่งที่มันกำลังแบบรบกวน หรือมากีดขวางทางเดินของเราออกไปให้หมด แล้วมันจะทำให้เราแบบสามารถเดินไปต่อได้แบบชิลแล้ว
ของหนูเหรอ
ค่ะ
อยากจะกลับบ้านตอนนั้นเลยอะ <laughs> อยากจะกลับก็กลับไม่ได้อะถ้ากลับได้กลับไปแล้วแต่มันต้องจ่ายเงิน ในสัญญาคือปกติหนูเป็นคนที่พูดอะไรไม่ค่อยคิดอะแล้วเป็นคนปากไวพูดตรง แต่ก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีคนมาสนใจชีวิตเราเราก็ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา เราพูดไปอย่างมากคนไม่ชอบเราเขาก็นึกด่าในใจแล้วก็เลิกคุยเรา แต่อันเนี้ยมันอยู่บนโลกโซเชียลแล้วแบบคนทั้งประเทศพร้อมมารุมกระหน่ำเราอะเราก็เลยต้องแบบระวังตัวมากขึ้น คือหลังจากนี้เวลาพูดอะไรมันต้องคิดมากกว่าเดิมนิดนึงค่ะ
สิ่งที่มันได้กลับมาคือเฮ้ยเรามองโลกในมุมกว้างมากขึ้น แล้วเราก็ปล่อย flow กับอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันไม่ได้มีผลกับชีวิตของอุ้มมากขึ้นนะคะใช่ขอแค่แบบคนข้าง ๆ กายเรายังแบบอยู่ข้าง ๆ เรา เรา save ความรู้สึกของคนที่เขา take care คอย support แล้วคอยรักเราแบบนี้น่าจะดีกว่า
ความสนุกยังมีอีกเยอะค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งกิ้งกิ้ง Channel ของเราไว้ด้วยนะคะ
เพื่อติดตามข่าวสารพวกเรานะคะทางช่อง MONO29 แห่งนี้ค่ะ